สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สิเฮ็ด เป็นหยังอ้ายขี้พ่นสวด
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกทุกท่าน
เฮ็
หยวกครับ
ดหยัง
ปนหยวกครับ
โตบได นี่
<laughs> แกงไก่ใส่หยวกครับพี่น้อง
แกงไก่ใส่หยวกเฮ็ดที่หามาได้
อาหารเย็นของวันนี้
เฮ็ดที่หามาได้จำหน่ายเบิด
ครับ
แป้นมิลลินผู้เฒ่าอยากได้
บ่คูกัน
บ่คู่กันยายโอ
<laughs> บ่คูกันครับพี่น้อง้
โอ ยยายโอห้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่กูว่าสิเว้า
ยายโอ ยายโอก็สั่งไว้ให้ลูกชาย
แม่น
ลูกชายสิกลับอุบล
เอ้อ เขาอยู่ยโส
โอ้ยอยู่นคร
นครพนมเออ
นคร ยโสใหญ่
<laughs> บ่ถือพ่อคน <laughs> คนหนึ่งก็ไปกับอุบล <laughs> โอ้ยตาย
อยู่อำเภอพระธาตุครับ
แม่น
ยายโอกับบ่ได้พี่น้องบ่คู่กันอีหลีครับ
ได้แต่ยายไหล
บ่คู่กันเลย คือตอนนี้นี่หามานี่เพิ่นบ่ได้ซื้อ100 200พี่น้อง มีแต่คนสิเหมาตาอย่างเดียว
แม่น
มันก็เลยบ่คู่กันเลย
แม่น
หามามื้อหนึ่งก็ได้แค่ผู้เดียวนี่แหละครับอาหารแลงของมื้อนี้พี่น้อง
ไก่กะให้การสนับสนุนโดยเฒ่าแก่โดย
คุณพ่อคำพันธ์วิชาดีครับผมขอบคุณมากๆครับ
เฒ่าแก่ แกงแล้วบ่ให้เรากินนำดอก
บ่
ตักแต่น้ำก็ได้แล้วว่าเราหยำตอนบ่ได้หยำมันอันนี้เราว่ามันคาแขว
แจงแล้วครับเหมือนเดิมครับจำนาย
แจกกันนี่แหละ
แจกเหมือนเดิมครับผม
แจกคนที่รู้จักนี่แหละคนที่เคยกินนำกัน
ครับก็บ่ได้แจกหมดบ้านดอกพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เป็นอบต.
คนที่เคยกินเคยอยากนำกัน
ว่าเป็นแฟนสิได้
<laughs> นี่หยวกอะ ตัดแล้วก็มาซาว ใยมันออก
ครับมืออาจสิบ่งามปานใดเด้อพี่น้องบ่ได้ว่ากันเนาะ
บ่ได้เห็นมือดอก
ครับเห็นอยู่เห็นมือนี่ล่ะบ่เห็นมือสิเห็น
อันนี้ก็ปลาทูเค็ม2โตสับไว้เดี๋ยวถ้าตำใส่พริกแกง บ้านสาวเจ้ยมัก แกง หม้อใหญ่ๆแกงไก่แกงขี้เหล็กแกงหยังนี่ต้องพริกแกงต้องใส่ปลาทูเค็มแทนกะปิ
เขาเรียกวัฒนธรรมการกิน
แม่นต่างกัน
ของแต่ละพื้นที่
แม่น ตอนการตำพริกแกงมีหยังในอ้ายขี้พ่นสวด
ตำพริกแกง ก็ตำใส่ครกครับ
เออ มีอิหยังแน่ๆ
นะ
เออนี่แหละกองๆเอาเหยาะไอ้แยะ
โอ้สูตรเฮ็ดอันนี้นะสูตรบ้านหัวนาครับสูตรสาวเจ้ยเองนี่แหละตำบักพริกแห้งครับอาจสิมืดจักหน่อยเห็นบ่แจ้งบ่
แจ้งละบัดนี้แจ้งละตำแหลกละ
เย้าตาเข้าไก่เด้อพี่น้องบักพริกก็คักนี่
เพราะว่า <laughs> บ่ได้ถ่ายตอนตำดอก
จะห้ามซ่องไก่จอเด้อพี่น้องนี่
หนวกหู
ปิวเข้าตาทวนเลยดิตำพริกแห้งแล้วครับ มี ตะไคร้ซอย
สิงไข่
ตะไคร้
ตะไคร้กับตะไคร้
ข่าครับ ข่าซอยแล้วก็หอมแดง
โอ้คนมีคุณค่าอยู่ตัวนี้
แม่นครับมีอยู่
เอาใส่สิงไข่ก่อน
พอมีอยู่ ใส่ตะไคร้ก่อนครับ
ตำตำตำ
ตำพริกแล้วก็ตะไคร้เอาแนวมันตำยากก่อนนั่นล่ะพี่น้องตำก่อน
แกงคือสูตรบ้านหัวนาบ่น้อทาง
บ่บ้านผมบ่ได้เฮ็ดแบบนี้เด้อ
สารคาม แกงไก่ใส่หยวกแหม
แกงไก่ใส่หยวกกับน้ำปลาแดกนี่แหล้ว
นะ
ครับ เครื่องแกงก็บักพริกแห้งนี่แหละ
ใส่หัวหอมแดงบ่
พริกแห้งหอมแดงนี่แหละ
ใส่ขมิ้นบ่
ขมิ้นบ่ใส่
บางคนเขาใส่ขมิ้นเอาสีสันได้
บ้านผมบ่ใส่
คันแกงหน้าว่าน
หรืออาจสิใส่บ่รู้แต่ว่าเท่าที่ผมเฮ็ดมาบ่ใส่
พังพังพังคันแกงหน้าว่านเกี่ยวข้าวดำนานี่เขาใส่ขมิ้น
นะ
เออใส่หยวก ทิ้งไข่แหลกแล้วก็ใส่
แหลกแล้วครับละเอียดแล้วใส่ข่าบัดนี้พี่น้อง
ข่ามันออกหน่อเนาะปกติเป็นข่าเหลืองเลยนี่ มันออกหน่อก็เลย
ข่าเหลืองเหมาะสำหรับเอามาเฮ็ดแกงตำเครื่องแกงนี่ดีที่สุดเลยพี่น้อง เพราะว่ามันหอม ข่าขาวน้อยนี่ก็เอาไว้ถ้ากินกับแจ่วซะ
พูดๆๆเอาไปลง ไว้อยู่พระสวนเป็นหยัง แหลกแล้ว
หอมแดงแล้วบัดนี้พี่น้อง บ่ต้องละเอียดปานใดก็ได้ครับหอมแดงนี่ค่อยๆบุไปทีละหัวสองหัว เนี่ย มันสิฟงน้ำสิคุยลุย
ตำคือน้ำยาข้าวปุ้นนี่แหละ
แม่นครับเพียงแค่ว่าบ่ได้ใส่กระชาย
แม่นนอกนั้นคือกันเบิดไข่
ครับหอมแดงผมก็สิบุๆแบบนี้ล่ะพี่น้องบ่ละเอียดมันนี่ก็เอา
ตำให้มัน
ปลา
ตำให้เข้ากันเดี๋ยวสิไปเคี่ยวกะทิค่ะ
ทูเค็ม
ไอ้ที่เพิ่นสวดถามจริงกับข้าวบ้านเจ้านี่ใส่ปลาทูเค็มแน่บ่
บ่ครับ
บ่เคยมีเมนูใดที่ใส่ปลาทูเค็มเลยนะ
บ่ครับบ่มี
สารคาม
หั่นปลาทูเค็มนี่ก็คือบ่ทอดกับหมกตอง
นะ
มีส่ำนั้นบักนาวบีบลงผงชูรสโรยกินกับบักพริก
ติ
บ่ซั้นก็ทอดบักพริกกินกับจบซีดอง
จบสิหลง
ครับ
ขั้นตอนการแกง ตั้งหม้อเคี่ยวกะทิก่อนให้แตกมัน บ่มี บักพร้าวหน่วยก็ใส่กะทิกล่อง เคี่ยว
เคี่ยวมะพร้าวหน่วยก็ใส่กะทิกล่อง
บ่มีบักพร้าวหน่วยก็ใส่กะทิกล่องเว้าผิดหรือเว้าถูก ห่วย
บ่ได้ยินคำว่าบ่มีเนาะ
อุ้ย หู กะทิแตกมันแล้วบัดนี้ เหลืออ้อๆหน่อยๆหนึ่งกล่องหนึ่งแล้วก็ ใส่พริกแกงลงไป
พริกแกงที่เราโขลกไว้นี่แหละครับพี่น้อง
ตำตำ
เออตำ โอ้โขลกก็บ่ได้เนาะ
ความจริงนี่คั่วจั่งซี้นี่ปรุงรสกินได้เลยเดะนี่แจ่วผัก
นะ
แม่น
เป็นน้ำพริกปลาทูเค็มแม่นบ่
เป็นน้ำพริกหลนน้ำพริกคั่วกะทิ
หลน เนาะ พอใส่ไว้เฮ็ดมื้ออื่น
ไก่เอาอากไว้กินว่าหลอดตัวตะโดยว่ามันขวมเนาะ ว่ามันเหี่ย
แม่น
เอาไก่มาใส่บัดนี้
ใส่เลยบ่ครับ เอา โตน ไก่บ้านนะครับ
แล้วก็คน
ขั้นตอนนี้เราบ่ทันได้ใส่น้ำเด้อพี่น้องต้องคั่วให้มันหอมๆรวนไก่ไปก่อนครับ คั่วกลิ้งไก่ไปก่อน
ได้ที่แล้ว น้ำพริกแกงน้ำล้างโคกนี่แหละ
นี่แหละครับ
เร่งแก๊สอย่าเพิ่งไปอันนี้เด้อ เร่งแก๊สขึ้นบัดนี้ โอเคเร่งแก๊สขึ้นละเดี๋ยวก็อ้อ
รอให้เดือดครับ
สักแป๊บหนึ่ง
ขณะนี้เราจะไม่แตะไก่นะครับ
นี่มันสิข้าว แตกมันอ้อๆละเพิ่มน้ำไปบัดนี้ สิบ่ได้สด เพิ่มอีกให้หมอหน่อยได้สดเห็นบ่แดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง กะทิกล่องเดียวเคี่ยวกะทิได้ดี
หัวไก่มันนำดิ
เนียน แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนสักพักหนึ่ง
ใส่แม่มันเป็นพร้อม
จังค่อยใส่หยวก เดือดอ้อๆแล้ว นี่ใส่หยวกกล้วย ลงไป โอ้ย ยังว่าหอมหนามือตำหัวเดี๋ยว
โอ้
ปาดแป๊บนึง
ไอฮอนจับเลี่ยนกล่องเลย
เอา
โอเซ่ นี่ครับตามด้วยปุ๋ยยูเรียหมอใหญ่พี่น้อง
1 ช้อนโต๊ะ
เราต้องใส่ครับเพราะหม้อมันใหญ่
ใส่มันสิเสียบ
เสียบ
อันนี้หม้อเบอร์เท่าไหร่เดี๋ยว
เบอร์ตัวใดบุ
นี่ หม้อเบอร์28พอจ้า
วันที่เท่าไรเนาะมื้อนี้
โอ้ย มีไทยแขกร้อยมาหา
14บ่
มื้อนี้วันที่ 14
เรามาหลินนำ ความจริงเราก็ผ่านมาซุมื้อซุมื้อแหละ
ตาตี
อิหยัง
คำขวัญบ้านหัวนาเฮาคือคำขวัญบ้านจังได
หัวนาเป็นสถานที่หย่อนใจ
หัวนาเป็นสถานที่หย่อนใจ
<laughs> น้ำมักหยอก <laughs> เปล่าวี
เพลงนี่ม่วนอีหลีพี่น้อง
ม่วนอยู่แหละ
ม่วนครับ ม่วน
หัว
หลายๆเพลงม่วนอยู่เพลงเดียวเลย
ทีละข้างอันเด้
อืม
สมหวังสุกเตียนเวียนลอย
อ่า
สาวเอ่ยเจอกันตะวันบ่อยๆความรักน้อยๆอย่าลอยมาเลย
แม่นแม่นแม่นเพลงนี่ม่วนนำ
คือร้องคอยแท้
สมเอ้ยแสนสมบ่
ไปลองแห้งเขาได้ยินจังได
เอาเพิ่นก็ร้องเพลงให้ได้ยินแล้วเนาะร้องเพลงเนาะ
เขาจะว่า เขาสิตายมาหาห้องพี่
ห้องเพลงก็ห้องเพลงโบราณตัว
ร้องคือเก่า
ฟังว่าเสียแล้วน้ำมัน คันห้องเสียงดังๆขึ้นมาใน บัดนี้ก็
ตอนนี้อายุ 80เท่าใดตาตี
ต่อไป 80 88นะ
88
ก็เอาตัวเก่าเก่า92กะ7ทีเขาลดมาให้79
โอ้คันแม่นเอาเลือกเอาตามเก่าเอาอายุ 92
คันเอาตามจริงนี่คือพุ่นแล้วพี่น้อง
แม่เจ้เนาะก็ถ่ายรูปอยู่บ้านนายก บ้านหัวนาไผสิมาอันนี้
แม่น รุ่นเดียวกัน ท้าแล่นแข่งกันได้เลยครับ
ได้วะ
ท้าได้เลย
ท้าบ่ยาก
โอ้ย รุ่นเดียวกันยังอยู่ติ จักคน
บ่มี
นั่น สิมา
บ้านเฮาไปเบิดแล้วแม่นบ่
อาลาเป็นน้อง
อ๋อ พ่อใหญ่ลาเป็นน้อง
มันยังได้เป็นพี่กูอยู่นะ
น่ะ
ก็ต่ออายุให้มัน
ติ
เอานี่เด้ อันตานี่เด้
ไผ
นี่มันที่เราฟังเพลงอยู่
โอ้ย ตาคูณน่ะนะ โอ้ย รุ่นหลาน
กูมาอยู่ มันบ่ทันออกดอกนะ ยังเป็นเบี้ยอยู่บ่ได้
เออ
แม่มันเอากับ
อ่ะ
กินแกง
นั่งอยู่นั่นแหละ พ่อใหญ่ตีถ้าซีม
นี่ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ผักอีตู่ดี
บ่ครับ รองสุดท้ายครับ
รองสุดท้าย
แม่น
แล้วก็อีหยังอีก
แล้วก็ชิมกินแหล้วเนาะ
โอ้ ก็ แล้วก็ซิมกิน
ผัวมาแต่งแกง ผัวผัดอ้วน
ผัวผัดอ้วน คนอ้วนนี่เฮ็ดกินแซ่บได้พ่อใหญ่ตี
แม่นอยู่
ว่าเบิ่งแต่ขี้โพนก็ฮู้
แซ่บเบิด แซ่บทุกอย่าง
ปาดแล้วแล้วพี่น้อง แกง
นี่
หยวก แกงไก่ใส่หยวกกล้วย อื้อ เอเล่ปานน้ำยาข้าวปุ้นแหม น้ำหลายสั่ง
อีเลิศมาเอาไปกิน
ยายจะไม่กล้านั่นนะ ยายเลิศนั่นนะ ลาวกินแกงไก่บ่ได้ ลาวบ่กินไก่กินเป็ด
ปิดแก๊สครับมานี่
พอ
ปิด